กลับมาอัปเดตกันต่อเนื่องนะฮะสำหรับแอปทางรัฐแหล่งเงินทุนดิจิทัลครับที่รัฐบาลนั้นได้เปิดให้ลงทะเบียน ยืนยันสิทธิ์กันไปแล้วก่อนหน้านี้ หลายคนที่ทำแล้วเนี่ยและก็สถานะล่าสุดยังค้างอยู่ที่ขั้น 3 ในการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานต้องทำอย่างไรวันนี้คมชัดลึกออนไลน์มีคำตอบกันฮะ สำหรับขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นนะครับเริ่มที่กลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนล่าสุดตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 นะฮะพบว่ามีการค้างอยู่ในขั้นตอนที่ 3 ครับระบุข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลแล้วอยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนั้นนะครับได้ให้ข้อมูลฮะว่าสำหรับขั้นตอนที่ 3 นั้นนะฮะก็คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ขั้นตอนที่ 4 คือไม่ได้รับสิทธิ์ขั้นตอนที่ 5 คือได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งจะประกาศผลวันที่ 22 กันยายน 2567 ผ่านทางแอปทางรัฐนั่นเองฮะและเขาก็ย้ำบอกนะฮะว่าห้ามลบอย่าลบแอปทางรัฐเป็นอันขาดเลยนั่นหมายความครับว่าคนที่อยู่ในขั้น 3 นะฮะอย่าได้ตกใจหากมีการคลิกเข้าแอปแล้วและก็มีการให้กรอกข้อมูลก็ดำเนินการกรอกข้อมูลให้ครบสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนเปิดแอปทางรัฐนั่นเองแต่สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะฮะก็จะปรากฏข้อมูลอยู่และก็จบที่ขั้น 3 นั่นก็คือเสร็จสิ้นฮะเหลือเพียงรอประกาศผลในวันที่ 22 กันยายน 2567 ผ่านทางแอปทางรัฐนั่นเองนะฮะหลังจากนี้นั้นนะครับจะมีข้อมูลอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการเช็คสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทอีกนั้นมาติดตามกันนะฮะกับคมชัดลึกออนไลน์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ